ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น้ำกำลังท่วม ประเทศไทยนะครับทั้งหลายภาคด้วยกันรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย ก็เป็นช่วงแห่งความทุกข์ยากที่นานๆจะเกิดครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้บทเรียนกันไปหลายๆอย่าง สำหรับ การเรียนธรรมะด้วยภาพวันนี้ก็จะขอนำเสนอเรื่องของน้ำท่วมนี่แหละครับเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึง เกี่ยวกับหลักธรรมทางพุทธศาสนา ถ้าเราจะเปรียบว่าน้ำเนี่ยเหมือนกับกิเลส กิเลสที่จะไหลเข้ามาในใจของคนเนี่ย ก็เปรียบได้กับว่าถ้าใจคนมีสภาพต่ำ คือมีจิตใจพื้นฐานต่ำเนี่ย กิเลสก็จะไหลท่วมเข้ามาโดยง่าย ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจที่มีพื้นฐานสูงศึกษาธรรมะมากเนี่ยกิเลสก็จะท่วมขึ้นไม่ถึงหรือถึงน้อย เพราะฉะนั้นสภาพของน้ำเนี่ยเมื่อเรามองดูว่าน้ำนี่ธรรมชาติของมันย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ เมื่อมันไหลลงไปอยู่ในที่ต่ำนานๆแล้วไม่ได้ระบายไปไหนเนี่ย ก็จะเกิดสภาพเน่าเหม็นซึ่งเป็นสภาพที่เปรียบได้กับว่า ถ้ากิเลสไหลเข้ามาอยู่ในจิตใจของคนที่มี สภาพจิตใจต่ำเนี่ย กิเลสนั้นก็จะหมักหมมนานเข้าก็จะทำให้เกิดความเศร้าหมองเกิดความทุกข์ ทวีคูณ เพราะนั้นธรรมชาติข้อนี้ก็เปรียบได้กับธรรมะในเรื่องของกิเลสนะครับ ทีนี้การจะป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมันก็มีอยู่ 2-3 วิธี วิธีที่หนึ่งที่ทำกันมากบ่อยที่สุดก็คือการตั้งกำแพงกั้นน้ำ เช่นตั้งกระสอบทรายหรือก่อกำแพงล้อมบ้านเราไม่ให้น้ำเข้ามา ถ้าว่าบ้านเราเป็นพื้นที่ต่ำ ถึงเราจะก่อกำแพงไว้ยังไงก็ตามพ้นระดับน้ำแล้วเนี่ย ก็ต้องคอยตรวจดูว่ามันจะรั่วซึมตรงไหนไหม เพราะถ้าว่ากำแพงที่เราทำมีความรั่วซึมตรงไหนแล้วเนี่ย เราก็จะต้องคอยซับน้ำหรือกวาดเช็ดน้ำคือ น้ำก็จะไหลเข้ามาได้ หากจะเปรียบก็เหมือนกับคนที่ใช้ศีล ศีลเป็นกำแพงกันกิเลส คนที่ถือศีลก็คือสร้างกำแพงกันกิเลสนั่นเองคือพยายามให้กิเลสเข้ามาอยู่ในจิตใจ แต่การถือศีลนั้นก็จะต้องถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด แล้วก็ถือกันตลอดไปหยุดเมื่อไหร่กิเลสก็ไหลเข้ามาเมื่อนั้นแหละ เพราะนั้นก็จะเหน็ดเหนื่อยชั่วชีวิตได้เหมือนกันเพราะว่าต้องอยู่ในศีลตลอดโดยที่สภาพพื้นมันต่ำอีกวิธีหนึ่งที่เราลองมองดูว่าถ้าเราถมพื้นที่ บ้านของเราให้สูงขึ้น คือสูงจนกระทั่งน้ำมันท่วมไม่ถึงเนี่ย ถึงไม่มีกำแพงน้ำก็ท่วมไม่ถึงอยู่ดี ก็หมายความว่าคนที่ฝึกจิตหรือปฏิบัติธรรมยกระดับจิตใจของตนให้สูงขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับถมที่ของเราให้สูงขึ้น เมื่อจิตใจปลงตกมากขึ้น มีระดับความคิด ที่เป็นธรรมะมากขึ้นเนี่ยกิเลสก็เข้ามาไม่ถึงเราเหมือนกัน เหมือนกับพระที่ท่านบรรลุแล้วเนี่ยท่านจะอยู่กิเลสก็เข้าไม่ถึงในจิตใจของท่าน เพราะนั้นวิธีการยกระดับจิตใจขึ้นก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองมากเพราะต้องไปหาดินมาถมเอาอิฐมาถม เพื่อให้พื้นที่สูงขึ้นแล้วก็ต้องใช้เวลามาก เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งคือก่อปราการกันน้ำไว้ก่อน ก็คือมีศีลซะก่อน แล้วจากนั้นก็ไม่ใช่ว่าถือแต่ศีลอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องไปหาดินมาถมที่ข้างในกำแพงเนี่ยให้มันสูงขึ้นด้วย ถมไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันสูงพ้นระดับน้ำทีนี้ไม่ต้องมีกำแพง กิเลสก็ท่วมไม่ถึง เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ก่อกำแพงกั้นน้ำ แล้วก็หาดินมาถมที่ก็คือหมายความว่าต้องมีศีลเป็นปราการด่านนอกก่อน หลังจากนั้นแล้วก็ต้องหาดินมาถมที่ด้วย ซึ่งก็คือการศึกษาธรรมะนั่นเองการหาดินมาถมก็เปรียบได้กับการศึกษาธรรมะเพื่อให้จิตใจมันปลงตก เมื่อจิตใจมันปลงตกในเรื่องใดก็ตามกิเลสเรื่องนั้นมันก็เข้ามาในจิตใจเราไม่ได้ เพราะนั้นถ้าเรามองดูน้ำที่ท่วมขัง รู้ว่าน้ำที่มันมีสภาพที่เน่าเหม็นถ้ามันไม่ไปไหน ถ้ามันไหลไปที่ต่ำเราก็ยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้นโดยการศึกษาธรรมะ แล้วก็ถือศีลไปด้วยเพราะนั้นด้วยวิธีนี้เราก็จะหลุดพ้นจากสภาวะน้ำท่วม ซึ่งก็เป็นการพิจารณาธรรมชาติของน้ำท่วมนะในขณะนี้นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับการที่จะมาคิดและปลงให้ตก หรือการปฏิบัติธรรมให้ยกระดับจิตให้สูงขึ้น หลายๆคนที่พยายามที่จะ ไปก่อกำแพงกั้นน้ำเนี่ย บางทีเหนื่อยชั่วชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ได้กั้นน้ำได้นานหรอกเพราะว่าศีลรั่วเมื่อไหร่ น้ำก็ท่วมเมื่อนั้น วันนี้ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม หรือการเรียนธรรมะด้วยภาพเมื่อใดที่เราเห็นภาพน้ำท่วมก็ให้นึกถึงสิ่งที่ผมคุยให้ฟังนี้แล้วลองไปคิดไตร่ตรองดูนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์หรือผ่อนคลายความทุกข์ลงได้บ้างสวัสดีครับ